สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา DIY เจ้าเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ผลิตจากของเก่านะครับ แล้วก็ ขยายก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวขยายบลูทูธนะครับ เรามาดูกันนะครับ เจ้าหน้าตาของบลูทูธนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เปิด ลำโพงให้ดูนะครับ จะเป็นซับเบส อันนี้ หกนิ้วนะครับ ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ไฟบ้านก็ได้นะครับ เรามาฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ DIY บลูทูธ ประกอบเองนะครับ
คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ แม่นบ่ยามไกลจากมา งั้นขอบังป่า เมื่อลมพัดมาวอยวอย เลิกงานสองเฮา นัดกินข้าวน้ำกันปากซอย ข้าวคั่วหอมจากจานลาบก้อย ใจลอยไปถึงทุ่งนา ป่านนี้บ้านเฮาเนาะ แม่พ่อคงรอห่วงใย บ้านเหนือบ้านใต้ คงไกลล้อมใจศรัทธา เฮ็ดบุญอีกคราว เมื่อลมเจ้าเข้างามเต็มนา หอยยิ้มอิ่มทุกแววตา คิดมาอยากเมื่อบ้านเฮา อดเอาสาก่อน สาวหาเงินก่อนได้พอ คำวอนแม่พ่อ นี่ทอก็สรอ ข่าว สอกหาเงินในมือ เปิดเครื่องให้ท้อหลายคราว หากบ่มีเจ้า ไอ้เศร้าโดนแล้ว บ่ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ แม่นบ่เมื่อยินกลิ่นหนาว อยากเมื่อกี้เขา